สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการทำ Geoprocessing นะคะ ให้เราเปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมา จะปรากฏหน้าต่าง Getting Start ให้เรากดปิดนะคะ เราไปที่ Catalog ค่ะ ที่อยู่ด้านขวามือของเรานะคะ ให้เรากดเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บงานไว้ คลิกเลือกชนรูค่ะ จากนั้นคลิกเลือกชนโปรค่ะ จากนั้นเราจะทำการคลิปนะคะ ให้เราไปที่ Geoprocessing แล้วกดเลือกคลิปค่ะ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ช่องแรกนะคะ ให้เราคลิกเลือกชนรู ส่วนคลิป Feature ให้เราคลิกเลือกชนโปรค่ะ ตรงช่อง Output Feature Class ให้กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ทั้งช่องขวามือค่ะ ให้เราใส่ชื่อในช่อง Name ว่าเป็นชนคลิปค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ แล้วกดโอเค หากมีโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้อยู่นะคะ ให้เราเลือกเปลี่ยนโฟลเดอร์ใหม่ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ ทำไมมันไม่ให้กดอะมอส ไม่หาอะไรของมึงเนี่ย น่าเขียนหนึ่งก็ได้ปะ ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป อย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร